<laughs> พี่กระต่ายมาแล้วเออสวัสดีดูดูพี่ใครอยากเล่นกระต่ายกับพี่ไหมจ๊ะอยู่ไหนกันเอ่ยพี่กระต่ายมาหาแล้วนะพร้อมกับเคียวโอ้ยเพื่อนนายเป็นไรอะเพื่อนนายเป็นอะไรล่ะเพื่อนทำไมตัวนายเป็นอย่างนั้นนะโอ้โหเปิดมาก็ขอลำเลยละกันทำไมตัวนายทำไมตัวนายวิ่งอย่างนั้นนะทำไมนายวิ่งอย่างนั้นอ่ะเอ้ยเพื่อนโอ้ยโดน stun เฉยเลยโอ้ยรู้สึกเกรี้ยวกราดเฮ้ยแกโอ้ยโดนกับดักอาจอหมุนติ้วเลยเอ้ยไปไหนเลวอ่ะโอ้ยอยู่ดีเองอยู่ดีเองเหรอเชเลสกี้ทำไมนายวิ่งตุ้ยตุ้ยตุ้ยงั้นนะเพื่อนทำไมนายวิ่งตุ้ยตุ้ยงั้นนะเพื่อนงงอันนี้งงจริงคนดูเกิดอะไรขึ้นตบไปเลยละกันลาก่อนเพื่อนโอเคไปแล้วหนึ่งลายเอ้ยเฮ้ยไอ้แทบสวัสดีเพื่อนสนใจเล่นกับพี่กระต่ายเปล่าพี่กระต่ายมาหาแล้วอะสวัสดีจ้าดูดูเล่นกับเล่นกระต่ายเปล่าเล่นกับกระต่ายไหมเรามาเล่นสนุกกันไหมเอาอันนี้อันนี้ปิงใช่ไหมอาการอย่างนี้ปิงชัวร์งั้นก็ขออนุญาตลำปองแปงปองแปง bye bye เออเรียบร้อยตายละก่อน <laughs> สงสารเอ้ยทำอะไรอ่ะดูทามนายจะทำอะไรเพื่อนตบไปทีนึงเลยตบไล่เลยฮะฮะจะจิ้มหลังฉันเหรอไม่ให้จิ้มง่ายๆหรอกเด้อจะดีไปไหนจะดีไปไหนทูทามคูงโอ้ยโดน stun โอ้ยจอหมุนติ้วเลยโอ้ยเวียนหัวเอ้ยนี่ใครอะทูทามเหรอทูทามจะดีไปไหนเพื่อนเรียบร้อยจับได้แล้วนี่ไงเกี่ยวเลยกระชากเลยไหนอยู่ไหนอ้าวสวัสดีเฮ้ยแทบตบไม่ถึงอะเฮ้ยแทบขอตบหน่อยตบโดนแล้วโอเคตบโดนแล้วแทบได้จะดีไปไหนอะเออคิดว่าจะดีพ้นเหรอพี่กระต่ายมาเล่นด้วยแล้วนะสนใจไปเล่นกระต่ายกันเปล่าไปเล่นด้วยกันไหมเออเออจะไปไหนเฮ้ยจะไปไหนแทบเฮ้ยจับปองแปงปองแปงปองแปงลาก่อนบ๊ายบายดิยายเตะเลยอ่ะเอ้ยเชนไอพวกชอบเดิมพันไอพวกชอบเดิมพันเหรอชอบใช้พนันเหรอพนันอย่างนี้ไม่ดีแล้วเจ้าของคาสิโนเหรอเจ้าของคาสิโนเหรอเอายืนนิ่งเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเพื่อนเอายืนเต้นยืนเต้นเลยเหรองั้นก็สับเลยละกัน bye bye โอเคเอาเหลือคนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายอยู่ดีเหรอเกสสวัสดีจ้า เอ เอฟ เค เหรอเพื่อน เอ เอฟ เค เหรอดูหน้าพี่กระต่ายด้วยพี่กระต่ายอยากเล่นด้วยมากๆเลยเด้อทำไมไม่มาเล่นกับพี่กระต่ายเหรอพี่กระต่ายอยากเล่นมากๆเลยนะเฮ้เฮ้เฮ้บอนนี่อยากเล่นกับกระต่ายเออไม่ใช่บอนนี่อยากเล่นกับเกตบอนนี่อยากเล่นกับเกตเอาไม่ใช่เอาออกเกมหนีไปเร็วอ่ะโอเค <laughs> แล้วเป็นบอนนี่ได้ไงวะเนี่ยหน้าตาพี่กระต่ายน่ารักไหมครับทุกคนน่ารักมากๆเลยใช่ไหม <laughs> ไหนดูหน่อยสิเราเด็กๆอยู่ไหนจ้ามาพี่บอนนี่มาแล้วเอ้ยไม่ใช่พูดผิดไหนอยู่ไหนกันเราสไวเวอร์อุ้ยลงมาหาเองเลยเหรอลงมาหาเอ้าไม่โดนกำเออดีไม่โดนกันไม่เป็นไรดูทามขอตีหน่อยทีนึงโอ้ยโดนเจ็บจังเลยอ่ะขอตีหน่อยทูทามแต่จะดีไปไหนเพื่อนเพื่อนขอตีหน่อยได้ไหมขอตีสักทีขอตีสักทีเฮ้ยขอตีอีกทีนึงยังไม่หายสาแก่ใจจะมาไหนทูทามทูทามไอ้ที่ใหญ่โอ้โหจับจมดินเลยจบดินกันเลยทีเดียวไม่กอดเอ้ยเมื่อกี้เกสนายจะไปไหนอะเพื่อนมานี่หน่อยสิ สวัสดีเราบอนดี้ตัวน้อยเอบอนดี้ตรงไหนวะเนี่ยเอาเอาเฮ้ยมาชนอย่างนี้จะไปไหนไปไหนเพื่อนสวัสดีจ้าเอาบล็อกซะด้วยต่อยสวนเลยเออนั่นแหละเรียบร้อยโดนฟันไปทีนึงแล้วนายจะไปไหนจะไปไหนเรามาเล่นกันก่อนไหมเอาเฮ้ยมีล็อกหลบวิ่งสวนซะด้วยเอาไงเราจะไปไหนจ้าอานี่ไงโดนผมตบไปทีนึงวิ่งสวนไหมสวนอีกรอบเปล่าสวนอีกรอบเปล่าเราอะไม่สวนแล้วใช่ป่ะโอเคค่อยๆไปจะไปไหนเกสเกสถอดหมวกกันน็อกแล้วเฟี้ยวขึ้นเยอะเลยนะเพื่อนเอาไปไหนเร็วอะลงไปข้างล่างตึงๆเลยเหรอลงมาแล้วจ้าสวัสดีเกสขอตบสักทีเอ้ยจับเนี่ยเอาไม่โดนด้วยโอ้โหเขาก็ต่อยเราไม่โดนเหมือนกันงั้นก็ไม่เป็นไรวิ่งไล่ยาวๆวิ่งล่าเลยเอาไว้โดน slow เน็ตเศร้าเลยโอ้โหตบไปทีนึงแล้วก็กระโดดไปไม่โดนเอ้ยบอนนี่เกี้ยวกาดแล้วบอนนี่รู้สึกโมโหตบไปทีอีกทีอ่ะจะเอาไงเออจะดีไปไหนเนี่ยจับตัวได้แล้ว <laughs> เกี่ยวแล้วก็ชากหัวเลยโอ้ยเมื่อกี้ใครนะใครทูไทม์ใช่ไหมทูไทม์มาคุยกันหน่อยสิเมื่อกี้ทำอะไรเพื่อนเมื่อกี้ทำอะไรจะไปไหนจะไปไหนมาไหนมาไหนมาเล่นกับเจสันเออไม่ใช่มาเล่นกับกระต่ายตัวน้อยก่อนเร็วกระต่ายตัวน้อยอยากเล่นด้วยอ่ะกระต่ายตัวน้อยผู้นี้อยากจะเล่นกับคุณนะเอามาเร็วเพื่อนอ่าเรียบร้อยจับได้เฉยเลยจับได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันเออแล้วพวกเซอร์ที่เหลืออยู่ไหนกันแล้วอ่ะอยู่ข้างบนกันใช่ไหมจ๊ะขึ้นมาหาแล้วนะอยู่ไหนเอ่ยสวัสดีจ้าไหนสแกนหาหน่อยสิอ้าวมีคนอยู่ข้างล่างงี้เอ้ยขึ้นมาขึ้นมาเลยเพื่อนเฮ้ยสวัสดีจ้าสวัสดีมาเฟียโซมาเฟียโซร่างทูไทม์ใช่ไหมเอ้าโอ้โหกด E ไม่ทันอ้ากะว่าจะล็อกซะหน่อยล็อกไม่ทันอ่ะเอ้ยวิ่งล่าต่อเฮ้ยจะไปไหนไอ้มาเฟียโซตัวปลอมเฮ้ยทูไทม์แกนะแกแกชอบคอสเพลย์เป็นมาเฟียโซกันเหรอแล้วแกก็ควรโดนอู้ตบไปก่อนทีนึงเฮ้ยเกตขัดขวางเต็มไปหมดเลยอ่ะอย่าเพิ่งมายุ่งนะขอล่ามาเฟียโซตัวปลอมก่อนไอ้มาเฟียโซตัวปลอมน่าจะหนีไปไหนทูไทม์ทูไทม์ไม่นี่ตบอุ้ยไม่โดนซวยแล้วแล้วผมพลาดด้วยโอ้โหลงไปอย่างนี้ท่าทีไม่น่าดีเอ้ย ศูนย์ศูนย์เจ็ดได้ทำอะไรเพื่อนขออนุญาตตบไปทีนึงแล้วกันจะหนีไปไหนดูศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเพื่อนยากดีอะตกไปอีกทีหนีไปไหนเพื่อนนายไม่น่ารอดแล้วนะนายน่าจะไม่รอดแล้วนะโอเคลาก่อน goodbye เรียบร้อยล่วงไปนะรี stamina แป๊บหนึ่งโอเคเดินหาต่อเอ้ยทูไทม์เจออีกแล้วนะเพื่อนนายจะหนีไปไหนอะโอ้ยโดนจิ้ม stat ครบร้อยยังเนี่ยน่ายังไม่เต็มใช่ไหมถ้ายังไม่เต็มหลอดงั้นก็ล่าต่อทูไทม์นายจะหนีไปไหนเพื่อนวิ่งมาอะไรรอบนี้ไม่โดนหลอกแล้วรอบนี้ไม่โดนหลอกแล้ววิ่งล่าเลยเนี่ยค่อยๆเดินเดินแบบชิวๆบอกต้องรีบโอเคแต่แต่มีหน้าก็จับล็อกล็อกไม่โดนโอ้โหเศร้ากะว่าจะล็อกให้โดนสักหน่อยตบแล้วก็ตบอีกทีนึงโอ้ยไม่ถึงไม่ถึงโอ้โหเกตยืนบังกันเพียบเลยเกตขยันยืนบังจังเลยว่าฟันไม่โดนไม่เป็นไรรอ stamina แป๊บนึงทูดาวจะดีไม่ได้เพื่อนยากทูทาอะไรรอบนี้ไม่โดนหลอกแล้วรู้กลนายหมดแล้วรู้กลโอ้ย โอ้โหตี slow เด็ดเลยจะไปไหนทูดาวขอล้างแค้นสักทีเอาไปเกิดใหม่ซวยซวย stat เต็มแล้ว stat เต็มแล้วตบไปทีนึงอาได้บล็อกซะด้วยจะตีไหมจะตีไหมเอาไงสองสองเกตนี้จะสู้กับผมป่ะเอาตบไปทีนึงสวนสิสวนสิเพื่อนไม่สวนเหรอสวนเร็วเออนั่นแหละสวยนั่นแหละสวนมาสวนมาเหลือสิบเจ็ดป้างเรียบร้อยหายไปคนนึงเอาเกตคนนี้เอาไงปุ๊บเอาบล็อกสิไม่บล็อกก่อจะไปไหน เราอาจจะไปไหนฮะเกสเกสมาดีซีเออบล็อกไม่บล็อกอ่ะไม่บล็อกอ่ะงั้นผมก็ฟันเลยละกันปองแปงปองแปงแกงแกงเออเหลือสิบเก้าแล้วเอาไงเกสจะดีไหมเอาบล็อกเร็วบล็อกเลยบล็อกเลยเพื่อนไม่บล็อกอ่ะไม่บล็อกเอาตบไม่โดนตบไม่โดนเองเฉยเลยเอาบล็อกเลยโอเคสวยงามนั่นแหละตบไปเลือดเหลือสองเปอร์เซ็นต์แล้วเลือดเหลือสองเปอร์เซ็นต์แล้วจะดีไปไหนเฮ้อเฮ้อเฮ้อพี่กระต่ายอยากจะเล่นกับหนูน้อยเกสอะที่ไอ้พลตำรวจเออเนี่ยตำรวจตำรวจไม่ยอมเล่นกับกระต่ายอย่างนี้กระต่ายก็เศร้าเป็นนะเนี่ยเอ้ยเมื่อกี้มันเห็นใครอยู่แถวนี้หรือเปล่านั่นไงก็ว่าอยู่เชลสกี้ว่าไงเพื่อนสวัสดีจ้าเราเห็นนายนะเนี่ยตกไปก่อนทีนึงเป็นการทักทายต่อไปอ่ะไม่ใช่ทักทายแล้วจะเป็นการฟันจะฟันนายเอาให้ไส้ขาดกระจุยเลยเฮ้ยทูทามเฮ้ยเมื่อกี้เห็นนะเอ้าเอ้าไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้ผมเห็นทูทามจริงๆนะเอ้าทูถาม ฮะเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอสงสัยผมน่าจะเมาโอเคไม่เป็นไรเอาไว้ว่าเชนสกี้เขาน่าจะกินไปแล้วอ๋อนี่ไงเจอทูไทม์แล้วทูไทม์นะอยู่นี่เองเหรอเพื่อนหวัดดีจ้าทูไทม์ตบไปทีนึงโอ้ยล็อกไม่โดนโอ้โหเกือบมันตีโดนแล้วถ้ากด skill E โดนนะนายไม่รอดแน่เพื่อนนายไม่รอดแน่นะจะไปไหนอุ้ยเกือบเกี่ยวโดนแล้วจะเกี่ยวข้าวซะหน่อยเกี่ยวทูไทม์ไม่โดนงั้นตายซะชิเด้ เรียบร้อยโอเคเหลือแค่เชลสกี้คนเดียวแล้วเชลสกี้ไอ้ล็อกหลบอ่ะโดนหลอกไปแล้วจะไปไหนจ๊ะจะไปไหนจ๊ะเชลสกี้ได้จะหนีไปไหนเพื่อนอะไรทางนั้นฆาตกรมันลงไม่ได้โอ้ยไม่ใช่ฆาตทางนั้นเซอร์ลงไม่ได้แต่ฆาตกรลงได้อ่ะเอ้ยนี่แกจะหลอกฉันงั้นเหรอจะไปไหนเชลสกี้ฉันอยู่ทางนี้ต่างหากนี่ไงตบไปเลยล่วงเข้าให้เย่โอ้ยเดินแล้วเดินอีกเมื่อไหร่จะเจอไอ้พวกคนเยอะแยะนะโอ้ยสถานที่ที่มันสวนสนุกดีเด้อเฮ้อเป็นบ้านเกิดของบอนนี่พอดีเลยจริงๆนะจริงๆตัวนี้ก็ไม่ใช่บอนนี่หรอกแต่มองกี่ทีก็รู้สึกว่านึกถึงบอนนี่ก่อนเลยตัวแรกก็จับเลยละกันเนี่ยลำเลยเอางงกันดีมาไงผมก็งงเหมือนกันว่าทูทาวิ่งมาตรงนี้ได้ไงเหมือนกันวิ่งมาบังเอิญแบบไม่ได้ตั้งใจเอาฟันไม่โดนนะเพื่อนฟันไม่โดนอย่างนี้เกมพลิกแล้วหรือเปล่าเหมือนนายจะเป็น first blood ของฉันแล้วหรือเปล่าลาก่อนเพื่อนเรียบร้อยมีคนตายอะไรจะผ่านมาตีผมเหรอจะผ่านมาตีผมเหรอโอ้โหจ้วงกันมันเลยนะจ้วงกันมันเลยนะจ้วงกันมันเลยเหรอจะไปไหนจะไปไหนทูไทม์จะหนีไปไหนโอ้ยฉันชอบแล้วจริงๆเลยพวกทูไทม์อย่างพวกนายเนี่ยทูไทม์อย่างพวกนายควรโดนตีให้หมดอ่ะชอบเล่นทูไทม์กันมากเหรอชอบเล่นทูไทม์กันมากเหรอก็รู้ว่ามันเพิ่งได้ buff มา rework มาใหม่แต่ก็เห่อกันเล่นกันจังเลยแต่ละคนนี่ตายซะตาย ไอ้เกสเกสบัดไฟเราเพื่อตีไปทีนึงเป็นการทักทายเฉยๆตีทักทายแต่รอบต่อไปรอบต่อไปเขาบล็อกชัวร์เนี่ยอ้าวบล็อกเรียบร้อยงั้นก็นำเลยละกันปองแปงปองแปงแปงแปงเออเตะไปทีนึงเอาไงเกสเออฉันอยู่จุดที่เหนือกว่าเจ้าอ่ะโอ้โหเป็นด่านสุดสนุกอย่างนี้ก็ชอบเลยเอ้าโอ้ยวิ่งสวนเดินติดหินด้วยไงผมผมเดินติดหินด้วยแล้วก็จะไปไหนจะไปไหนเกสเกสจะหนีไปไหนแกคิดว่าแกจะหนีพ้นเหรอคิดว่าแกจะหนีพ้นกันเหรอแกไม่พ้นหรอกนะตบไปทีนึงเรียบร้อยตัวลอยไปนู่นเลยโอ้โหเป็นปีกแมงสาบลอยอะไรเพื่อนนายจะฟันเราเหรอโทษทีเราได้ยินเสียงเสียงเท้านายเราได้ยินเสียงเท้านายว่านายอยู่หลังกำแพงนั้นคิดว่าเนียนมากเหรอเชลกี้เอาไงอะไรฮะพี่ผมทองพี่ผมทองเราจะไปไหนอะพี่ผมทองขออนุญาตตบไม่โดนด้วยไม่เป็นไรงั้น shift lock เลยละกัน shift lock หมดนี่ไงตบไปอีกทีเอาไงแล้วก็อีกทีเรียบร้อยตัวลอยเอาตัวไปจมกำแพงเลยอะไรเกสดาเมดาเม ดาเมโยดาเมยาเมโยที่แล้วเราลำเลยเอาสวยเฮ้ยเขาเขาบล็อกชนอ้าโดนตานโน อ้าเจ็บอ้า โดนจ้วงเฮ้ยฉันโดนจิ้มหลังฉันรู้สึกเกรี้ยวกราดอ่ะโอ้ยไอพวกทูไทม์ทูไทม์ปรับมาใหม่นี่ stun ตั้งสี่วิเลยเหรอแป๊บหนึ่งนะหายไปไหนแล้วอ๋อนี่ไงโคยโยไปไหนอ่ะไปไหนยากุซ่าเหรอเรายากุซ่าหมดเหรอยากุซ่าเดี๋ยวจะเจอคนซ่าหรือเปล่ามาไงเอาไงจะเป็นเอสซ่าหรือโกซ่าหรือเปล่าโคคาโคล่าอิสปูมาโอ้ยโดนต่อยอ่ะเจ็บเออกระต่ายรู้สึกเสียใจแกกล้าดียังไงมาทำร้ายฉันเหรอเออยากุซ่าจะไปไหนฮะเป็นวัยรุ่นมาเฟียไม่ใช่เป็นยากุซ่าเหรอเป็นยากุซ่าเราคิดว่ากระต่ายจะกลัวเหรอกระต่ายไม่กลัวนะเอาซวยเขาบล็อกได้เขาบล็อกได้เขาต่อยไหมไม่ต่อยสวนด้วยต่อยสวนชวนหนึ่งสองสามปุ๊บหลบอ่าเรียบร้อยสวยงั้นก็ลำเลยละกันปองแปงปองแปงแปงเตะเลยดีไงนอนลงไป เออได้เตะคนแล้วรู้สึกสะใจจริงๆเลยแล้วที่เหลืออยู่ไหนกันนะโอ้ยอยู่ด้านหน้าเลยนี่วิ่งมามอบตัวเลยเหรอเออทูโลนทูโลนทูโลนเพื่อนอะไรทูทามว่าไงเพื่อนนี่ไงเอาฟันไม่โดนสักทิศฟันไม่โดนสักทิศอาล่าทูทามคนนี้ก่อนก็ได้เอาไม่โดนไม่โดนคู่เลยไม่โดนคู่เลยทำไงดีเอ้ยอะไรด้านหลังด้านหลังนี่อะไรเอาทูโลนทูโลนเราก็เอากับเขาด้วยเหรอขยันจ้วงกันจังเลยทูทามสองคนเนี้ยไปไหนไปไหนทั้งคู่เลยจะไปไหนเอาย่อโอ้โหย่อกันหมดเลยวัยรุ่นกดย่อวัยรุ่นกดย่อจะย่อยังไงจะย่อยังไงเรียบร้อยตายลาก่อนบ๊ายบายโอเคมีคนตายแล้วอ้าวแล้วทูทามไปไหนอ่ะอ๋อเนี่ยเกิดตรงนี้เหรอเกิดตรงนี้เหรอเพื่อนนี่กระโดดตีเอาไม่โดนเฉยเลยเมื่อกี้ผมมั่นใจมากว่าโดนเอ้ยทูโลนทูโลนนี่จ้วงจนพกเขาเวลสองเลยเหรอเนี่ยเขามีร่างสองแล้วว่าเอ้ยทูโลนจะไปไหนเพื่อนโอ้จับไม่ทันเฮ้ยรู้ว่าวิ่งสวนแต่ดันล็อกไม่โดนอ่ะจะไปไหนไปไหนทูทามมามาสวนสนุกดีแล้วไม่ยอมจ่ายค่านี่เหรอค่ามัดคอร์ดอ่ะวันนี้ผู้สับเออคอสเพย์มันกระต่ายเลยนะคอสเพย์เป็นกระต่ายอ่ะไม่จ่ายค่าคอสเพย์เหรอนี่ไงก็ต้องนอนลง